ชีวิตเป็นยังอยู่ของทุกท่อทานบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียดของธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทางไปยังทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งขึ้นไปตลอด ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดจากธรรมอื่นๆทั้งหมดที่ไม่ใช่บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งขึ้นไป เป็นวิกฤตของธรรมอื่นๆที่ถูกพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนโครงสร้างของเครื่องจักรพลังงานละเอียดเกิดเป็นธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างต่อเนื่องวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงทุกอนุเวลาปรากฏอยู่ทุกที่ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่เป็นผลลัพธ์ของการดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ของแต่ละธรรมเพื่อมีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลายแต่ละธรรมจึงรุกเข้าสู่ธรรมอื่นๆทุกอนุเวลาเป็นปกติเพื่อรักษาธรรมของตนเองให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลายทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจึงอยู่ในสภาวะรุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมดเพื่อหาโอกาสของเครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรมทั้งหมดให้ถูกพัฒนาปรับปรุงให้เป็นธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเช่นในจักรวาลมนุษย์ที่คนสัตว์สิ่งของที่ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่สุขเจริญ ยิ่งขึ้น เป็นผลให้บางส่วนของคนสัตว์สิ่งของที่มีธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียน มีทุกข์ไม่สุขไม่สำเร็จชีวิต ถูกเปลี่ยนให้เป็นธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หน่วยใหม่ๆ เปลี่ยนจากชีวิตที่ไม่สุข ไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต มีชีวิตที่เป็นสุขเจริญสำเร็จเพิ่มมากขึ้น จากการเดินทางของกระแสธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากคนสัตว์สิ่งของที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เดินทางครอบคลุมไปยังคนสัตว์สิ่งของที่มีธรรมโลภโกรธหลงอยู่ในตัว ให้ถูกเปลี่ยนเป็นธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หน่วยใหม่ๆ คนสัตว์สิ่งของนั้นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร มากขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้น คนสัตว์สิ่งของจึงต้องตรวจตราตัวเอง ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ ให้ธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมโลภโกรธหลงที่ยังมีอยู่ในตัว ให้เกิดเป็นบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หน่วยใหม่ๆ หาโอกาสจากธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ให้เป็นโอกาสสุขเจริญสำเร็จชีวิต ด้วยการดึงดูดบ่อเกิด ณ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้มาเป็นธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพิ่มมากขึ้น เพื่อรุกต่อไปยังคนสัตว์สิ่งของอื่นๆ ที่มีธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัว ให้กลับมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพิ่มมากขึ้น การทำงานของธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร และธรรมอื่นๆทั้งหมด มีรูปแบบในการทำงานเหมือนๆกัน โดยรวมตัวของธรรมของตนเอง เพื่อรุกเข้าสู่ธรรมอื่นๆ รวมตัวให้มีกำลังหนาแน่นมากกว่าธรรมอื่นๆ เพื่อรุกเข้าไปยังธรรมอื่นๆ เปลี่ยนให้ธรรมอื่นๆนั้นให้มาเป็นธรรมของตนเอง ดังนั้นคนสัตว์สิ่งของให้ตรวจตราตัวเอง รวมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้อยู่ในสภาวะรุกเข้าถึงธรรมอื่นทั้งหมด เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของอื่นๆ ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เหมือนกับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ตรวจตราตัวเอง ไม่ให้มีธรรมโลภโกรธหลงอยู่ในตัว โดยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นึกคิดรับรู้จดจ่อณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ให้กับทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกอนุเวลา อยู่ในฐานะของพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา พ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน อยู่ในฐานะผู้สมบูรณ์ด้วยทาน ศีล สมาธิ สมบูรณ์ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา สมบูรณ์ด้วยมรรคมีองค์แปด สมบูรณ์ด้วยบุญญกิริยาวัตถุ 3 บุญญกิริยาวัตถุ 10 สมบูรณ์ด้วยหยุดนิ่งเฉยอย่างสมบูรณ์ เป็นผู้ให้บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สร้างได้เลี้ยงรักษาได้บังคับควบคุมสั่งการ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ให้อยู่ในสภาวะรุก เข้าถึงธรรมทั้งหมด เพื่อการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆ บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การขยายนิพพานธรรม บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน มีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลายครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป